สวัสดีครับพี่โอ๋นิติเทพคุณคำโอเคนิติเทพครับคลิปนี้ได้เวลาที่เราจะคุยกันถึงหนังไทยฟอร์มยักษ์เรื่อง One for the Road หรือชื่อภาษาไทยว่าวันสุดท้ายก่อนบายเธอหนังเรื่องนี้เข้าฉายในเมืองไทยตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่ 10 มกราคมกุมภาพันธ์ 2565 นะครับต้อนรับวันวาเลนไทน์ในประเทศไทยซึ่งมีหนังที่เข้าฉายพร้อมกันในสัปดาห์นี้มากถึง 8 เรื่อง 8 เรื่องและช่วงเวลานี้พี่โอก็ติดภารกิจดูไม่ทันช่วงนี้คลิปน้อยและเวลาที่จะเอามาคุยก็น้อยด้วยต้องขออภัยด้วยนะครับคลิปนี้พี่โอก็จะขอไปเร็วๆไม่อารัมภบทมากหนังเรื่องนี้เป็นของ ผู้กำกับบาสณัฐวุฒิคนเดียวกับที่กำกับเรื่องฉลาดเกมโกงซึ่งพี่โอชอบมากดูเหมือนว่าจะให้ และพี่โอและใครหลายๆคนจะให้คะแนน10เต็มด้วยนะครับเป็นหนังที่ถือว่าประสบความสำเร็จสูงสุดในการทำเงินในตลาดต่างประเทศของไทยเลยทีเดียวแล้วก็เรื่องนี้มีการอำนวยการสร้างโดยหว่องกาไวซึ่งเราเคยมีข่าวว่าก่อนหน้านี้ ออกแบบ เป็น ผู้ที่กำลังไปร่วมงานกับหว่องกาไวพี่โอก็ไม่รู้เหมือนกันว่าการร่วมงานกับหว่องกาไวของออกแบบนั้นอยู่หมายถึงเรื่องนี้หรือเปล่านะครับอาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งก็ได้เพราะว่า ถ้าเป็นเรื่องนี้ก็น่าจะพูดถึงดาราอีกหลายๆคน ก็เนื้อเรื่องย่อตามที่คุยได้ในตัวอย่างที่คลิปนี้อาจจะมีสปอยเล็กน้อยนะครับเพราะว่าถ้าไม่สปอยก็คงจะคุยถึงสิ่งต่างๆที่เราสงสัยในหนังค่อนข้างยากก็แต่ว่าพอถึงสปอยแล้วพี่โอจะบอกนะครับว่าตรงไหนสปอยตอนนี้เราพูดถึงตัวอย่างกันก่อน ตัวอย่างเนี่ยก็มีเรื่อง เพื่อนสองคนนี้ คนหนึ่งโทรมาหาเพื่อนที่อยู่เมืองไทย เดี๋ยวสิ คนหนึ่งคนนี้อยู่อเมริกาครับอีกคนหนึ่งอยู่เมืองไทยโทรมาบอกว่าเป็นมะเร็งให้มาช่วยหน่อยมีเรื่องจะขอความช่วยเหลือนั่นก็คือการให้เพื่อนขับรถพาไปหาแฟนเก่าทั้งหลาย แล้วระหว่างนั้นในตัวอย่างก็ตัดสลับไปถึงค็อกเทล แต่ละชื่อแต่ละชนิดซึ่งเรื่องแสดงให้เห็นว่าคนนี้ในเรื่องชื่อบอสเป็นบาร์เทนเดอร์นะครับแล้วก็ส่วน อีกคนนึงเป็นมะเร็งมะเร็งไม่ใช่อาชีพ ก็ คนนี้ก็ทำค็อกเทล สูตรผสมพิเศษต่างๆให้เพื่อนกินซึ่งนั่นก็คือชื่อของแฟนเก่าทั้งหมด เขามีเติม S นะแฟนเก่า สลับกันไปกับการขับรถไปหาแฟนเก่าทีละคน และในหนังเราจะเห็นว่าแฟนเก่ามี3คน อีกคนหนึ่งที่เหลือเป็นคู่ของบอสนะครับ คนนี้คนที่เป็นมะเร็งชื่ออู๊ด นะ แล้วก็มีเพลงประกอบที่เพราะมาก Nobody knows เสียงร้องคอรัสที่ตะโกนตะโกนเนี่ย เพลงแปลกพี่โอก็ชอบ มีกระแสที่ทำให้คนอยากดูเรื่องนี้สูงมาก โดยเฉพาะในหมู่วัยรุ่น เพราะว่าวัยรุ่นเชื่อกันว่าหนัง GDH เป็นหนังดี แต่ว่าสำหรับพี่โอนะครับ GDH ความ จะทำหนังดีไม่ดีนั้นก็อยู่ที่มุมมองอยู่ที่ทัศนคติของแต่ละคน แล้วก็อยู่ที่เรื่องแต่ละเรื่องด้วย ไม่ได้หมายความว่าทุกเรื่องจะดี อย่างที่พี่โอก็ไม่เคยคิดว่าดิสนีย์ทุกเรื่องดี แล้วก็ไม่เคยคิดว่าจิบลี่ทุกเรื่องดีด้วย แต่สิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของ GDH ก็คือหนังทุกเรื่องต้องมีอะไรที่เหนือความคาดหมายที่ค่ายอื่นเขาไม่ทำกัน ที่ค่ายอื่นเขาทำไม่ได้กัน นั่นก็คือทำให้ GDH เป็นที่จับตามองของ คอหนังจำนวนมาก แล้วเรื่องนี้ก็เป็นหนังออกแนวดราม่า คือจะเรียกว่าหนัง road trip ก็ได้ road trip ก็เป็นดราม่าชนิดหนึ่งแล้วแต่ว่าจะเป็นดราม่า adventure คือผจญภัยหรือตลกหรือ romantic comedy หรือ โรแมนติกอย่างเดียว อันนี้โรแมนติกดราม่า นะครับ เป็น road trip ที่อยู่ในนั้น road trip มันไม่ใช่ชื่อประเภท เป็น ลักษณะการดำเนินเรื่อง ก็ พาไปหาแต่ละที่แต่ละจังหวัดไกลๆ เพื่อไปบอก ลา ทุกคนที่เคยเป็นคนรัก เนี่ย ตรงนี้มันได้ความรู้สึก อีโม ความรู้สึก เศร้า ความรู้สึกได้อารมณ์มาก ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้วัยรุ่นหรือคอหนังที่ชอบหนังดราม่า ชอบหนังดราม่าโรแมนติกแบบนี้ชอบ ซึ่งพี่โอก็เข้าใจได้ แต่ส่วนตัวพี่โอเป็นคนที่ไม่มี <laughs> ไม่อินกับความรักนะครับ เรื่องนี้ก็คือดูผ่านๆดูแล้วก็ปล่อยวางดูแล้วก็ปลงว่าคนก็จะตายอยู่แล้ว มันมีอยู่ฉากหนึ่งในตัวอย่างที่บอกว่ากลับไปเปิดแผลของแฟนเก่ากลับไปทำไมเห็นแก่ตัวจริงๆ ประมาณนี้ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นจุดสำคัญของเรื่อง ซึ่งหนังก็สปอยออกมาในตัวอย่างเล็กน้อย แล้วก็มีตัวอย่างเล็กน้อยตรงที่คนนี้ทะเลาะกับแฟนของตัวเอง แล้ว เรื่องของเพื่อนเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรต่อไป ถ้าไม่อยากฟังสปอยแล้วก็สามารถที่จะไปตามดูในโรงภาพยนตร์ได้เลยนะครับ พี่โอ ถ้าอยากรู้คะแนนก็บอกก่อนได้เลยว่าพี่โอชอบเรื่องนี้มาก พี่โอให้ได้8เต็ม10 สาเหตุที่ให้ได้8เต็ม10 ตรงนี้ยังไม่ได้สปอย เพราะว่างานสร้าง อำนวยการสร้างโดยหว่องกาไว พี่โอก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหว่องกาไวได้ทำอะไรในเรื่องนี้ด้วยควบคุมขนาดไหน แต่งาน ภาพ สวยมาก การเล่าเรื่องที่ตัดกลับไปกลับมาแบบเหมือนพวก Happy Together Chungking Express อีกหลายเรื่องของวองกาไว Fallen Angel อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ เป็นการเล่าเรื่องที่สวยงาม ภาพสวย วิวสวย เพลงเพราะ อย่างตอนที่ไปอยู่นิวยอร์กขึ้นต้นเลยก็เป็นเพลงแจ๊ส ซึ่งอันนี้พี่โอเห็น ชัด คือพอขึ้นต้นเขาบอก title บอกว่าอำนวยการสร้างโดยวองกาไว title เป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะ หนังเรื่องนี้ก็โกอินเตอร์ แล้วพี่โอเห็นภาพ พี่โอเห็นได้ยินเพลง พี่โอรู้สึก มันหว่องกาไวมาก มันถึงขั้นที่พี่โอว่าจะเอาคลิปเนี้ยพี่โอจะลงไปอยู่ใน playlist คุยถึงหนังหว่องกาไวด้วยซ้ำนะครับ ใครที่ชอบหนังหว่องกาไวชอบแน่นอน พี่โอเชื่อว่าผู้กำกับชอบ ผู้กำกับเลยได้อิทธิพลของหว่องกาไวมาเต็ม เพียงแต่ว่าเนื้อเรื่องนั้นไม่เหมือนกัน หว่องกาไวเขาจะมีบางอย่าง อย่างเช่นความรู้สึกของตัวละครที่ไม่เปิดเผยออกมา ให้คนดูตีความเอาเอง ต่อยอดเอาเองว่าตัวละครคิดอะไรถึงได้ตัดสินใจอย่างนั้น เรื่องมันจะจบอะไรยังไง เรื่องต่อไปจะเป็นยังไงหว่องจะเปิดให้คนคิด แต่เรื่องนี้ ไปบอกลาแฟนเก่าเนี่ยคือแล้วก็สองคนเนี้ยเขาจะเปิดเผยความในใจของกันและกัน ไม่ต้องปิดนะครับ แต่พี่โอจะปิดในคลิปนี้ ก็จะต่างกันตรงนี้ เรื่องนี้เดิมทีแล้วเราจะ ผู้ที่ใช้ M-Pass ทั่วไปเกือบจะไม่ได้ดูแล้ว เพราะว่าอยู่ดีๆเมเจอร์ก็มาบอกว่าใช้บัตร M-Pass ไม่ได้ ซึ่ง ทุกคนก็งงนะครับ อาจจะเป็นแผนสกัดของเมเจอร์สักพักต่อมาเมเจอร์ก็บอกว่าขออภัยในความผิดพลาดที่ ข้อความที่ทำให้เข้าใจผิดข้อมูลผิดพลาด ก็สรุปว่าดูได้นะครับ เรื่องนี้ดูได้แต่ M-Pass เพิ่ม 20 บาท เพราะว่าเป็นหนังฟอร์มยักษ์ เรื่องสัปดาห์ที่แล้ว Moonfall จันทร์ถล่มโลก หรือ Kingsman กำเนิดโคตรพยัคฆ์เนี่ย อันนั้นไม่ฟอร์มยักษ์ อันนั้นไม่ต้องเพิ่ม 20 เรื่องนี้ต้องเพิ่ม 20 นะครับ เพราะว่า เป็นหนังโกอินเตอร์ หนังขนาดใหญ่ หนังถ่ายทำต่างประเทศ หนัง GDH ก็เลย ไม่รู้เหมือนกันแหละว่าใครเป็นคนที่ขอเพิ่มเงิน จะเป็นแผนสกัดของเมเจอร์ไม่ให้หนังเรื่องนี้ดังมาก หรือจะเป็น ความต้องการเงินของ GDH เอง อันนี้พี่โอก็เหลือจะเดานะครับ เราก็ข้ามตรงนี้ไป มี บอกได้แต่เพียงว่า 20 บาทที่เราเสียเกิน ในส่วนที่เราเป็นสมาชิก M-Pass เนี่ย ดูเรื่องนี้ก็คุ้มความยาว 2 ชั่วโมงกว่า ถ้าชอบหนังดราม่าชอบหนังโรแมนติก ดูแล้วได้อารมณ์มาก ก่อนหน้านี้พี่โอไม่คิดจะดูเพราะว่ามันเป็นหนังมะเร็ง พี่โอนอกจากหนังโรดทริปแล้วยังเป็นหนังมะเร็งอีก เราเคยไม่ชอบ เนี่ยเราเคยไม่ชอบหนังเรื่องไสหัวไปนายส่วนเกินที่อนันดาแสดงมาแล้วเพราะว่าดูแล้วไม่รู้สึกว่าให้กำลังใจคนป่วยมะเร็งแต่เรื่องนี้หนังไม่ได้เน้นตรงนั้นหนังเน้นเรื่องความผูกพัน แต่ เน้นแต่ความผูกพันของคนรักอันนี้จะเริ่มสปอยแล้ว พี่โอก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ความผูกพันในครอบครัวเรื่องนี้มันบางมาก มันมีแต่เรื่องเพื่อน เพื่อนสนิท กับคนรัก ขอบอกก่อนว่านี้ไม่ใช่หนังวายนะครับบางคนจะคิดล่วงหน้าไปแล้วก็ตั้งความคาดหวังไว้ว่าจะเป็นวายแต่ไม่ใช่อันนี้พี่โอบอกได้เลยสปอยตรงนี้เลย เผื่อ บางคนคาดหวัง มีแต่เรื่องเพื่อนเรื่องคนรักคือเป็นถ้าเป็นพี่โอนะ หรือเป็นคนทั่วไปเนี่ย เรื่องคนรักที่จบกันไปแล้วลบกันไปแล้ว มันก็ขาดกันไปแล้ว แต่ เขามีความรู้สึกว่าเขาค้างคาและเขารู้สึกว่าเขากำลังจะเสียชีวิตแล้วอาจจะเป็นไปได้ว่าถ้าในเวลาที่เราเกิดอารมณ์ คืออยู่ในช่วงเวลานี้ช่วงเวลาที่จะเป็นเวลาสุดท้ายของชีวิตแล้วเราก็อยากบอกอะไรกับใครให้มากที่สุดก่อนที่เราจะไปจะได้ไม่รู้สึกค้างไม่รู้สึกห่วง แตกต่างจากคนที่ไปปุบปับ หรือคนที่ หลงลืมไปหมดแล้วอย่างพี่โอเนี่ยถือว่าหลงลืมไปหมดแล้วนะครับเรื่อง ที่เคยมีอะไรกับใคร เคยโกรธเคยรักเคยเกลียดเคยอะไร ลืมไปหมด ถ้าพี่โอจะเป็นอะไรขึ้นมาก็ คงจะไม่มีการไปล่ำลาอะไรใครแล้วนะครับขอแบบว่าไปเงียบๆคนเดียวดีกว่า แล้ว เรื่องที่พี่โอไม่ชอบในเรื่องนี้ก็คือเรื่องความสัมพันธ์ กับ คนในครอบครัว ซึ่ง จะขอสปอยนิดนึงว่าบอกลาแฟนบอกอะไรเนี่ยบอกได้แต่ว่าอย่างที่คนนี้ถามในเรื่องว่าที่พ่อตัวเองเนี่ยยังไม่เคยมาหาเลย พี่โอก็สงสัยว่าทำไมในเวลานั้นตัวละครนี้ถึงเป็นแบบนี้ก่อนหน้านี้พี่โอเคยเข้าคิดว่าจะไม่ชอบออกแบบในเรื่องนี้อีกเพราะว่าในฉลาดเกมโกงพี่โอไม่ชอบไม่ได้หมายความว่าไม่ชอบออกแบบไม่ชอบ ตัวละครที่ออกแบบแสดงทั้งเรื่องฉลาดเกมโกงแล้วก็ทั้งเรื่อง How to ทิ้ง ไม่ชอบเลยพี่โอก็กลัวว่าเรื่องนี้จะไม่ชอบอีกแต่กลายเป็นว่า เรื่องนี้ออกแบบเข้าตาพี่โอที่สุดชอบมากเป็นนักแสดงที่ต้องแสดงเป็นนักแสดง ที่ไม่สามารถแสดงได้ และสามารถแสดงดีโอ้โห สุดยอดจริงๆพี่โอว่าออกแบบชนะเลิศเรื่องนี้รองลงมาก็คริสหอวัง นะครับ แต่ว่าบทน้อย คือนักแสดงที่คัดมาในเรื่องนี้นักแสดงขั้นเทพทุกคนอันนี้ต้องยอมรับว่า GDH เหนือกว่าค่ายอื่นตรงที่ไม่เอาตัวประกอบมาพูดบทเปล่าๆเลยแม้แต่ บทของ นักแสดงสมทบอาวุโสยังใช้คนสำคัญอย่าง พี่เอกธเนศวรากุลเคราะห์แล้วก็พี่น้อยโพ รัฐาโพงามไม่ใช่น้อยสิอะไรยายาหญิงโพงามนะครับ สองคนนี้ก็คือ ออกปกติแล้วไปรับเชิญเรื่องไหนเนี่ยจะขโมยซีนเรื่องนั้นมาก แต่เรื่องนี้ กลมกลืนไปกับหนังเพราะว่านักแสดงรุ่นเยาว์ทุกคนเทพมากนี่คือสิ่งที่ชอบสิ่งที่ชอบอีกอย่างหนึ่งคือเพลง เหมือนกับหนังหว่องกาไวเพลงกับภาพพี่โอให้ไป รวมกันกันละกันนะครับว่า เพลงแต่ละเพลงเนี่ยคือเริ่มต้นที่บอกว่าเป็นแจ๊สต่อมา คือกล่าวถึงพ่อจัดรายการวิทยุเป็นเพลงป๊อป แบบป๊อป คลาสสิก เพลงสากลเก่าๆแต่ว่าตอนที่เจอกันพี่โอก็งงว่าทำไมพระเอกฟังพี่มอสเลวไหล <laughs> ไม่มอสเพลงอะไรไม่รู้แต่เป็นพี่มอสมอสปฏิภาณนะครับทั้งที่พ่ออัดหูกรอกหูด้วยเพลงฝรั่งเป็นประจำ และสิ่งที่พี่โอสงสัยอีกเรื่องนึงก็คือลำดับเวลาของเรื่อง นี่ตรงนี้จะสปอยเพื่อถามว่าตกลงแล้ว เขาไปอเมริกา กับออกแบบใช่ไหมแล้วก็เลิกกันตรงนั้นแล้วก็มาเจอผู้หญิงอีกคน แล้วก็กลับเมืองไทยไปกับ ผู้หญิงอีกคน อย่างนี้ถูกต้องหรือเปล่า แล้วก็ในระหว่างก่อนที่จะเจอคนนี้ก็มาได้รู้จักกันเพราะผู้หญิงคนนี้ อันนี้น่าจะเป็นลำดับเวลาที่ถูกต้องนะครับ เผื่อใครสงสัยคือพี่โอดูแล้วก็บางทีตัดกลับไปกลับมาแล้วเราก็งงเหมือนกันว่าเรียงลำดับยังไงเพราะว่าการไปหาผู้หญิงแต่ละคนนั้นก็ไม่ได้เรียงตามเวลาที่ครบ เรียงตามความสะดวกว่ามีโคราชสมุทรสงครามเชียงใหม่อะไรประมาณนี้ เรื่องความรัก ในอดีตที่จะต้องไปแก้ไขเนี่ย มันชัดเจน2คนก็คือออกแบบกับคริสหอวัง แต่กับผู้หญิงอีกคนนึงพี่โอ ไม่เคลียร์เลยว่า เพราะอะไร ถึงได้ รักกันเพราะอะไรถึงได้เลิกกัน ตรงนี้ไม่ชัดเจนแล้วก็ความรักของแม่ที่มีต่อลูกคนนี้ แม่มีสามีใหม่ แต่ แม่ ไม่ต้องการ แสดงให้ คือทำไมต้องปกปิดคนนี้ว่าเป็นลูกพี่โอก็ คนแบบนี้มันมีด้วยเหรอแล้ว เป็นครอบครัวที่ไม่น่ารัก นี่ก็เหมือนกัน ทำไมถึงไม่รักพ่อ ตรงนี้พี่โอก็ไม่เคลียร์นะครับไม่ชัดเจน แต่เรื่อง กับความรักแต่ละคนเนี่ยพี่โอก็ชอบอยู่ก็เลยไม่ได้ให้คะแนนเต็มแล้ว ขนาดมันก็เล็กมันไม่แรงแบบ ฉลาดเกมโกง แต่มันก็ไม่ได้รันทดกดดันแบบเรื่อง How to ทิ้ง ก็ถือว่าเป็นหนังไทยที่ดีถูกใจเรื่องหนึ่งครับ ช่วงนี้คงจะพบกัน นานๆครั้ง เพราะว่าพี่โอติดภารกิจนะครับ ถึงแม้ว่าหนังจะมี 8 เรื่อง แต่พี่โอถ้าได้ดูครบก็จะไล่ให้ครบ 8 เรื่อง บางวันอาจจะโพสต์ 2 คลิปนะครับ พบกันในคลิปอื่นๆครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณที่ติดตามกันมาตลอดนะครับ ถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่อง หรือพูดไม่ดีพูดให้รู้สึกเหมือนพี่โอบูลลี่ดูหมิ่นเกลียดชังหยาบคาย ก็ต้องขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ พบกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ ถ้าไม่เจอคลิปใหม่ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าได้ ขอบคุณครับ